สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ประโยคเกี่ยวกับการไปร้านเสื้อผ้ากันนะคะ หรือที่เขาจะเรียกว่า去服装店去服装店ก็คือไปร้านเสื้อผ้านะคะ เรามาดูกันซิว่าประโยคในภาษาจีนที่เกี่ยวกับร้านเสื้อผ้าจะมีรูปแบบประโยคไหนกันบ้างเอ่ย ประโยคที่1นะคะ เขาจะบอกว่าไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านขายเสื้อเราจะพูดว่า去服装店买衣服去服装店买衣服คำว่า去คำแรกแปลว่าไปนะคะ服装店服装店คือ ซื้อเสื้อผ้าเป็นร้านขายนี่เองนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าฝูจวงเตี้ยนหมายแปลว่าซื้อนะคะอีฝูอีฝูคือเสื้อผ้านะคะหมายอีฝูก็คือการซื้อเสื้อผ้านี่เอง去服装店买衣服นะคะ ไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านขายเสื้อ ประโยคที่2ค่ะ เราจะบอกว่าขอลองหน่อยได้ไหม หรือว่าขอทดลองเสื้อตัวนี้หน่อยได้ไหมนะคะ เราจะพูดว่า可以试穿吗可以试穿吗可以คืออนุญาตหรือสามารถนะคะ ชื่อตัวนี้แปลว่าทดลอง ชวนแปลว่าสวมนะคะ สวมใส่เสื้อผ้านี่เอง ต่อมาคำว่ามา มาตัวนี้เป็นคำสร้อยนะคะ เหมือนในภาษาไทยเลยแปลว่าไหมนะคะ ไหมหรือว่าหรือไม่นี่เองนะคะ可以试穿吗可以试穿吗ขอลองหน่อยได้ไหม ประโยคที่3คำว่าห้องลองเสื้ออยู่ที่ไหนก็คือ试衣间在哪里试衣间在哪里คำว่าชื่ออีเจียนแปลว่าห้องลองเสื้อนะคะ3คำ3พยางค์ตัวนี้ชื่ออีเจียนคือห้องลองเสื้อ คำว่าใจแปลว่าอยู่ที่นะคะหนาหลี่คือที่ไหนใจหนาหลี่ก็คืออยู่ที่ไหนนี่เองนะคะชื่ออีเจียนใจหนาหลี่ห้องลองเสื้ออยู่ที่ไหน ประโยคที่4ฉันจะลองตัวนี้我要试这件我要试这件我คือฉัน要คือต้องการนะคะชื่อตัวนี้คือทดลองเจ้อเจียนเจ้อเจียนคือตัวนี้นะคะ我要试这件ก็คือฉันจะลองตัวนี้นี่เอง ประโยคที่ 5 ฉันต้องการตัวนี้我要这件我要这件นะคะ我คือฉัน要คือต้องการ这件คือตัวนี้นี่เอง我要这件ฉันต้องการตัวนี้ อันที่ 6 นะคะ ฉันจะลองอย่างอื่นสมมุติว่าเวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เราอาจจะทดลองหลายๆตัวหลายๆรูปแบบใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเอารูปแบบประโยคนี้ไปใช้ได้เลย ก็คือ我再试试其他的我再试试其他的我คือฉัน再ตัวนี้แปลว่าอีกครั้งนะคะชื่อชื่อคือทดลอง其他的แปลว่าอื่นๆนะคะ หรือว่าอย่างอื่นนี่เอง我再试试其他的ฉันจะลองอย่างอื่นนะคะ ต่อมาอันที่ 7 มันเหมาะสมไหมนะคะ เราอาจจะถามคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนเราใช่ไหมคะ เวลาเราทดลองเสื้อผ้าว่ามันโอเคหรือเปล่าสำหรับเราก็คือเหอชื่อมาเหอชื่อมานะคะเหอชื่อคือเหมาะสมมาแปลว่าไหม อันนี้ตรงตัวเลยค่ะเหอชื่อมามันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ อันที่ 8 ก็คือ ไม่เหมาะสมปู้เหอชื่อปู้เหอชื่อเติมปู้ไว้ข้างหน้านะคะ ที่แปลว่าไม่ปู้เหอชื่อคือไม่เหมาะสมนี่เองนะตัวต่อมานะคะ อันที่ 9 ก็คืออันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะคะ อาจจะเราลองทดลองสวมใส่เสื้อผ้าแล้ว แต่ว่ามันรู้สึกว่าเสื้อผ้าหรือว่าตัวที่เราทดลองสวมใส่อยู่มันค่อนข้างใหญ่นะคะ เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้ก็คือ这件有点大这件有点大นะคะคำว่า这件ก็คืออันนี้หรือตัวนี้นี่เอง有点有点ค่อนข้างนะคะคำว่า有点คือค่อนข้างต้าแปลว่าใหญ่นะคะ有点大ก็คือใหญ่ไปหน่อยเองหรือค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะคะ这件有点大ก็คืออันนี้ใหญ่ไปหน่อย ตัวต่อมานะคะ อันที่ 10 ก็คืออันนี้เล็กไปหน่อยประโยคเหมือนกันเปลี่ยนจากป้าเป็นเสี่ยวนะคะ ก็คือ这件有点小这件有点小คำว่าเสี่ยวคือเล็กนะคะ แต่ตัวอื่นยังเหมือนกันเนาะ这件ก็คืออันนี้หรือตัวนี้有点ค่อนข้างนะคะเสี่ยวคือเล็กเนาะ有点小ก็คือเล็กไปหน่อยหรือค่อนข้างเล็กไปหน่อยนี่เองนะคะ ก็คือ这件有点小อันนี้เล็กไปหน่อย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะสำหรับเกี่ยวกับ คำศัพท์นะคะ หรือรูปแบบประโยคในการที่จะไปร้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะ去服装店นี่เองนะคะ โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกด้วยนะคะ ในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ หาก สนใจหรือว่าอยากจะลองเรียนภาษาจีนดูสามารถทักมาหาพี่มุกได้เลยนะคะ ผ่านเพจนี้หรือว่า inbox เข้ามากันได้เลย โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ